กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีอีทีทุกท่กานด้วยเจ๊เดเอออยู่บ้านมื้อนี้พี่น้องเบิ่งพะยุกปสิมาพ่อพะยุกพี่น้องมื้อนี้คือสิเป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องหรือวนันใดพังเบิง่งปสิเกี่ยวข้า,ขาวกะฮอดพุ่นแหละพังเบิ่งสิ้นเดือนพุ่นแหละพี่น้องบ่กล้าเกี่ยวดอกเฮานะเฮาบ่ดูคนเฮาขี้ข้านมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังพี่น้องเล้วเบิ่งต่อไปเนาะเสียงผู้ใดเบิงบ่งเบิ้งเบิ้งสวัสดีพี่น้อง ดูนาเม่เกี้ยงเกี้ยงนาลูกขึ้นมาเยืออยู่ลูกพมกับพ่านหมาดมึงดูนะ้าเข่ามนกินแล้วเข่ามายังแต่เศร้าเทอ้อออวีมาตีหยาเฮงยังนะฮึ่ขี้เดียรโลขี้เดียนะแจักเป็นขามายังสึ้นอ่ะอเฮ้อใส่ก็อากับหนา เฮ้ฮใช่แล้วอันเน่พ่อแม่พี่น้องขาขอบคุณของฝากจากกทมได้จะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆแต่บอกๆสื่อได้จะเด้อเราเป็นผู้ใดจากกทมก็พอเนาะเซนซ่าผู้งโอ้เซนซ่าว่านะเป็เนตะลุยหรือแ่เซนผีเซีนซ่าจะจะส่งรงมา โอเมนเซนบะเสนผีเปต้าสิรวยนแสนเสนโอ้ยอันนี้เอาไว้ซะก่อนตนแกตัวหน่เป็นตัเสบ้ะตัวนไอแกนะแม่ตัวบเจด้วมื่อหะกไดหกชิพนาทูลูกเป็นลูกุตีขอมือกูอมีอะไรบ้าง จด้านาม่สวยก็ต่อพี่นองเลยไปใส่ขาวลายเรือเล่ากับขากจะไปปั่นกัขาวพี่น้องพคตรีมาอเนี่ยครกับสีมาพอคนหลดปั่นกับแจคใช่ดอะาหลดไปหลดไปพอยนะไปเอาไก่เลยเฮ้ยยังกายอีกเหรอเขาพูดไไรเราจะเดินของฝากเดินเิจะเอาก่อนลเดินอ่ะเออเออ ห้งฟูแ้นี่นะมาเดอ้องข่อยกับห้องปูว่าภาษาไทยนี่เธอม <laughs> ีสิน,พ,นพี่น้องขาเนางเฮ้ยเนี่ยข่อยใส่สินแล้วหลุดซื้อสินมาหายมียาสะหางในทง<ข>สุดนอนน่น,นะพี่นอ้องมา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 หือโก้งนี่ จุดอันนี้กับพี่น้องเลยโอ้ยสีใสเป็นบดิเอียงอันนี้นะฮะมันก็เป็นแจ็คซี่สุดคือการอ้าวตายเลยไฮโซไฮโซไฮโซ <laughs> อันนี้ก็เสืออะไรพี่น้องเลยจากของไฟของอยาเนะาะตัวนี้อนบอมีเสือก็จะเป็นของของเฮาก็เป็นของน้องอัน,นแท็กอะไรอืมเอามาเอามาอยูอ่ อันนี้จะคิเป็นห้องใครพี่น้องโอ้ตัวมาเริ่มเทิบไม่ใช่ห้องข้ามสุ้ตุไม่ใช่ห้องผู้ชายบห้องห้องนี้มาเริ่มเทิบเสือผาดพี่น้องไอ้ลูกเห็นหรือเปล่ามเนตนมได้อะไรนั่นเสือผาพี่น้องมีแต่เสือผาที่นี่นะตายขาดถูกโบนิลึกให้เบิ่งแต่ละโต้เลยพี่น้องเด้อแต่ว่า โอ๊ยเสียสนั่งอันนี้ตุ๊กตาหน่องกระทินเอามาเอามาอยางอันนี้ขนมเป็ดตาแสะวันนี้พี่น้องนี่สายของน่องอันนี้แท็กของน่องแทนนะเฮ้ยนี่กระเสือเออเห็นมีน้ำอื้อใส่หมูนวกทองน่องพี่แท็กอะไรอันนี้ก็ได้เอามามีใส่หมวกนะให้น้องอุ้ ของคุณดาเด้เป็นของสามีขออะไรอันนี้มาม่ามาม่าต้องข้ามชู้ชู้โอยมามาามาม่าโที่ของแทมนะพี่น้องเลยนะคะกะนมเลยเลยมาม่าสี่ย่างจากทางในโอ้โี่สุดกระเป๋าพี่น้องกระเป๋าแบรนด์เนมอันนี้อีหยังอะไรนะ เฮ้ยเก่งเลยอุ้ยดึยงออกมาโอ้ยพี่น้องพี่นี่คองหมักน้องบริเวณนี้ๆๆนอยู่ในกินพี่น้องดิสติกเครื่องแต่งหนาตายเลยอันนี้ครับบริเวณนี้อยู่ในกินพี่น้องเขาแน่นเพียงเท่าเท่านั้นม,ๆๆมันมี่ยางอีกอันนี้กดกีบพี่น้องเอ้ย กิบแบบในหัวเขานี่ตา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 โผ่่สินไม้ก็ะมีนะพี่น้องโผ่่ซีคิม่าง่ามบ่อยโอ้ยเอาตัวเด็กอ่ะยังบ่ได้อยู่ยังบ่ได้ลูกโอัใจโอัใจแพ้เนี่ยนะเนี่กระเสืออันนี้กระแพ้ผู้ที่อู้ เิกโทแพลงวัดเดาะงามบออย่าเพิ่มลงยังมัถึงคิวกูจะเถี่ยวมอวะอามาเอามา่ายังมัได้จะคิวเหรอเฮ้ยพี่มันอยู่เพิ่อนเพียงมึงมาแทียนอือามาเอามาอยู่อือเรียนเสียขยะคอยพี่น้องนั่นคือโตหน่อยแค่คอยไปขี้ห่าอุ้งสามเนาะยังลูกย่าง ล้างอันก็สิเบิ่งบ่ได้ให้เบิ่งเบิดแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็หลายเสือพี่น้องโอ้ยงามเนาะเออยังบ่ฮอดลูกยังบ่ฮอดาคิวโตอันนี้ก็งามพี่น้องโอ้ยพอดีเฮาหลวงไปต้นอะไรบารนี้นี่สุนลูกสาวเอลซ่าเตี้เลื่อนขลุ่มปึ้มปึ้มอันนี้ว้าวผีกับผีพี่น้องอีกใบหนึ่ง ต้องไเด้พี่นงเครืองหมากเองหมากเอามาเอามัดนีกับใบหนึ่งใบไหนของใครเด้นี่สื่ออยู่บ่บ่มีดีกัใบหนึ่งพี่น้อง้กจงท้องาจกอทมพี่น้องสามใบค่ะกูมัดกในนอกในน้โอ้ยยังบ่ได้อยู่อันนี้ห้องทำแม่บอท้องใสเลยนี่น ยังบ่ห่อแท้เลยออันนี้ของเราัดทินอ้ตตัวนี้บอมจะแม่กินมีกระพือกระพือันเป็น้องน้องดีแทกแด <c oughs> สุดกีลาันล้กด้าอันนี้สุดนอนเป็นอของจันเองอันนี้ของยายเต่ายายเต่าก็มีได้พี่น้อง ขายตัวน,นันทงยางเนี่ยจเป็นของพี่น้องแม่น่ะแหละมีอย่างเบิง้งไทยบุ้งเกเตาวิเด้อร์มีเสือคุ้มอสิ่นพี่น้องจะใช้อะไ้เผื่อล้างเนาะแคสตโตกับมีพี่น้อนงเลยเออทงสะจ่อยไซอมพี่น้องมันมีอย่างนี่นะสะจ่อยพี่น้องสะจ่อยเบิ้งขออนี่ไงไทยเบิ้งเด้อพี่น้อง ด итай, นะูเน oh! oh, oh, mm, uh huh. so, ี่ยกินเกือเด้อพี่น้องโอห่กินกันอะไรผูกโอ้มีเสือพี่น้องกับกระเป๋ากระเป๋าเมืนจะงามๆพี่น้องมาดิเออบีบีห้องซัจอยห้องยายเต่าเอาไว้ก่อนนี่ของของเจดากับพาม Ủa, chị Đam phải thể lái tủ này xuống, thủ phạm tủ nửa Cô phụ phí nào khó bựng với đôi hóng chị Đam gì Ôi, khẩu Đó, em ngon nhiều phí đúc Em mong phí chị này Kín cân là thang thân nào ớt Kín xới bộ đồ sổ nó ăn cái mì nè đại, nhảy thôi tươi ใหญ่ก็ใส่ได้จิ๋ดพี่น้องเอ้ยสีเสือกับพี่เจดมทำมาเป็นอันนี้พี่น้องตายเลยโอ้ว่าอะก็ปัดเองสีสินกับสี้สีละแหล่เจดมกับอะไรเบิร์ดส่งกับเสือได้พี่น้องเอ้ยห้องพัทสุสุขมาส่งกับเสือส่งโอ้สวงามเนาะห้องพามเลยเนาะส่งกับโอ้ใส่ได้ด้ยได้ดีดังเนาะ อ้าวองคจีดามอันนี้กับห้องข้ามห้องไป่ห้องหน่องต้นอันนี้นะเบิ้งนี่ยังห้องหน่องต้นเลยโอ้สองตู้ได้ห้องหนองต้นนะสุฉเฮ้ยสุดอะเฮ้ยโอ้มันแตงามแล้วส่งกับเสือพี่เนาะน้ำเอาพี่ไปเอาผุด ใส่ห้องเงองแเทนนะห้องเบาดาวอันนี้ห้องเบา,าดาวอยู่คนเบิงะะะ่งเนาะห้องเงองแเทนก่อนห้องเงองแเทนอันนี้ป้าหลายสุดโอ้ยหลายพี่น้องห้องเงองแเทนนะเออบ่เบิ่งดอกห้องเงางเทนอันนี้รายโตอันนี้เอ้าเข้าไปเก็บเก็บห้องใครบ่มีสือองข่อยเองท่านบ่มีสืออันนี้ของแม่บ่ ของแม่อันนี้นะข้างเข่าแม่เออสีกับเสือพี่น้องเอ้ยสีกับเสือของเข่าแม่นะเด็กเ้าวพี่น้องเร่งด่วนต้องพื้นไว้ลดเสือสองตสามตัวก็สิพื้นหนึ่งนี่เออเออหมดหมดหมด โอ้ยอจำหองยางน้องเท้าบูมิสือนะของเท้าเนี่ยเอกระบอกว่าอยู่ท่านบูมิสื่อนะครับคอข้องบ่าดาวอันี้เบึ่งของบบาดาวกอนบิ่งด้ยังนาทีนะเกินเวลาหลืบอกหรอห้องบบาดาวในที่นอกงามอยู่ดีเนาะเออเบรมาเบิ่งเก็ตนะกอน ของอยาง,องอยางมาให้สายนานสัน,นี่ขนมมาดิเนาะ่ะผงถ่วบวบผงซ่ามก็มีอุ้ยสะพพอเขาไปไนหน้เฮือนข้าหมดนี่สะพพอหมดกัดเท่าใบหนเฮือนมองฝาค้องมากนี่ถวบวงผงซ่าม,มาต่ถั่วกินเตี๋ยว ลายใบเฉียวเว่ถวยแก้งหน่อไม้นี่ถวยใสแกงหน่อไม้นี่ของหมักจับด้วยสิของหมักนี่กองแกะนะของหมักพี่น้องของหมักเสียงแสบเสียงเลยยันลอยนะเพือนะย เนีย่ยอุ้ยปลา <S 2> <S 2> มันออกแต่ทงะพอหมดจังเจอ mm hmm. มันคือออกแต่ท้งอันนี้นะปลาคออย,อยอเน mm hmm. ี่ยปลาคอแห้งแม่หมดกระดาักกูอุ้ยตายแหละไปเลยนะเ,เ,ลยน,เนี่ยไปไปลูกมาได้แล้วไปดวงไล่ไล่หมดขั้นขั้นพิณาพ่อทำไมพี่น้อ,นองเอาซนีน่เนาะขอบคุณไล้ไล่ได้จะเด้อของฝากจากทิ้งทิ้งหมุนไปเลยข่อยหมดกัด ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆจากเพื่อนกรุงเทพส่งมาให้กินให้ใช้ขอบคุณหลายๆเด้อคิดหน้าพ่อกระไรพี่น้องกินเมนสูตรสุดคนเนะาะเอาจิจัดแจงกับพี่น้องบ้าน<อ>าปปนี้เต็มเต็มที่อ,อยู่โอ้สวัสดีพี่<ด>พน้องเอาเร่งดว่วนเนาะบ่เป็นยัง <laughs> จังหน่อยพี่น้องเอ้ยป้าโหมดกัดมีแต่พื้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยจะเผ็นสะอาดจะดำกับเมืออะไรกับร้านเป็นเผาเมื่อเห็ดกินให้เขา กาสีคนเขา่าพอน้องที่แทก็บกบวแมนชิลงคนสอยทุกวันได้พี่น้องเอ้ยและกับสีอีกจังหน่อยกับพ่อแม่กับลูกสาวผูกยังยายอยู่กับสิล่าอะไรเลยพี่น้องเอ้ยว่าเผาเนี่ยก็ขออภัยได้พี่น้องเด้อดบ่จักหมดบ่จักอีหยังไหลหมดไหลแม่งเผาน้ำเจด้าเมื่อหน้าเห็ดกินให้ลูกให้ฟัวลูกก็จะไปห้องเฮียนสวัสดีพี่น้องขอบคุณคนส่งละลายเด้อจ้ะเด้อ